สวัสดีครับคุณผู้ชัม
สวัสดีคร บ
หารถดีๆ ช่วงใหม่ของรายการเรานะครับวันนี้เสนอตอนที่
ครับ
สาม แล้ว อี พีที่สาม
ใช่อีพีสามแล้ว
อยู่กับน้องศิลป์แห่ง Car Addict เหมือนเช่นเคยครับผมนะฮะ
สวัสดีครับ
รถที่พามาแนะนำในวันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมมองจากด้านหลังนี้ คนที่คุ้นเคยก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะนี่มัน
ดับเบิลยู สองศูนย์สอง
อ่า
C Class อ่า
C Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ หรือเปล่านะครับ
ใช่
จะบอกว่าคันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นแต่เปลือกและโครง
โครงโครงเป็น C Class
ที่เป็นซี หนึ่งแปดศูนย์
ใช่ครับ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ
ครับ
แต่รถคันนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาเป็นการย้ายร่างมาครับจาก Mercedes AMG
ใช่ครับ
ซีสามหก
สี่สามหก อันนี้พิเศษตรงที่ว่าย้ายมาทั้งคัน
นี่ นี่
ย้ายมาจากรถคันเดียวอ่า
อ่าเป็นรถที่แบบว่าเอาตัว ซี สามหก AMG
ครับ
มาคันหนึ่งแล้วย้ายของทั้งหมดลงคันนี้คันเดียวเลย
ใช่ครับทั้งเครื่องภายในเบาะที่เป็น bucket seat ด้านหลังอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็คันนี้ได้สลูปตรงรุ่นมาด้วย
อ่า นะฮะ นี่ครับ การย้ายของแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ คนถ้าเป็นคนแบบแต่งรถบางทีเขาได้ของมาจากคันนู้นคันนี้จากที่นู้นที่นี่มาผสมกัน
ครับ อ่า เครื่องคันนึงภายในอีกคันนึง
อ่า แต่อันเนี้ยเขาเรียกว่ารถย้ายแบบยกชุด
ใช่ ย้ายแบบสมบูรณ์ complete เลยคันเดียว
มาทั้งเซ็ตอย่างนี้เลย อ่านะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกรถคันนี้ว่า Mercedes AMG ซี สามหก รถย้าย
รถย้าย ใช่ครับ รถย้าย
<laughs> นะฮะ ความพิเศษคืออะไรผมเล่าให้ฟัง
ครับ
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้จัก
อ่า
Mercedes AMG ซี สามหก
ครับ
นะฮะ Mercedes AMG ซี สามหก เนี่ย คือ AMG เนี่ยจะทำรถรุ่นพิเศษให้กับ Mercedes ซึ่ง Mercedes AMG ซี สามหก คันนี้คือรถรุ่นแรกที่ AMG ทำให้ Mercedes แล้วให้ Mercedes เอาไปขายในโชว์รูมเลย
อ่า เรียกว่าเดินเข้าไปนี่ซื้อได้เลย ไม่ต้องสั่ง
ใช่
config
ก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เนี่ย ถ้าคุณอยากได้ AMG คุณต้องไปสั่งให้ AMG ซื้อรถเบนซ์
อ่า
standard มาแล้วมา modify พิเศษให้คุณ
มาหนึ่งคัน อ่า
แต่เนี่ยคือการร่วมมือกัน เพราะว่ามันเป็นยุคที่ Mercedes ไปซื้อกิจการของ AMG เอาเข้ามาอยู่ในภายใต้ร่มเงาเลยของ
อ่า
Daimler เอ
อ่า
จี
อ๋อ
เอามารวมเสร็จปุ๊บก็ทำเป็นรถรุ่น AMG ขายในโชว์รูมเบนซ์เลย นี่คือตัวแรกเลย
อืม
รุ่นแรกเลยเริ่มปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แต่รถที่เอามาย้ายเนี่ยเอามาใส่คันนี้เนี่ยเข้าใจว่าเป็นปีที่ใหม่กว่านั้น
อืม อ่า ใช่ใช่ เพราะว่ารถคันนี้
อ่า
body ไทยเนี่ยเป็นรถปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
ครับผม
ถึงปีนี้ก็ สามสิบ ขวบพอดีเป๊ะ
อ่าเจ้าของรถเดิมเนี่ยน่าจะขับเป็นสภาพเดิมอยู่สักพักหนึ่ง
ขึ้น ใช่ครับ
แล้วถึงได้มาย้ายเป็น ซี สามหก
ใช่
แบบเต็มๆ
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะความพิเศษของ ซี สามหก คือมันเป็นรถที่แต่งพิเศษโดย AMG
ครับ
จะมีเครื่องยนต์ที่แรงเป็นพิเศษ
อ่า
นะฮะ
สามพันหกร้อย ซีซี
นี่
สามจุดหก ลิตร
ชื่อเขาบอก ซี สามหก นะฮะผมไปหาประวัติมาให้
ใช่ ครับ
เล่าให้ฟังคุณแพนไพบูลย์พงษ์เนี่ยเขาเขียนเอาไว้ในไทยรัฐนะฮะเขาบอกว่า
อืม
AMG ซี สามหก เนี่ยนะฮะ ใช้เครื่องของ E-Class ตัว สามสองศูนย์
อ่า
เครื่อง สามพันสองร้อย ซีซี แล้วเอามาขยายความจุ
อ่า
ให้กลายเป็น สามพันห้าร้อย กว่ากว่า
อ่า
แล้วก็ใส่เข้ามาในเครื่องนี้ modify เพิ่มเติมทำให้ได้แรงม้าเนี่ย สองร้อยแปดสิบ พี เอส หรือว่า สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า
อ่า
นะนะฮะเป็นรถที่มีความแรงมาจากโรงงานเลย
อ่า
โดยที่เป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ใช่ครับคันนี้พิเศษนิดนึงคือเป็นเกียร์ออโต้ห้า
เอ้ย ฮะ
speed ก็จะเป็นเป็นเป็นโมเดลท้ายๆของเขาแล้วแหละที่ได้ห้า speed มา
จ้า ครับ โดยปกติ ซี สามหก เนี่ยถ้าปีแรกๆที่ออกมา หนึ่งเก้าเก้าสาม เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีด
อ่าใช่ใช่
แต่ตัวนี้เป็น ห้า สปีด แสดงว่ารถที่เอามาย้ายของเนี่ยเป็นตัว ซี สามหก ตัวท้ายๆ
ตัวท้ายๆแล้วใช่
นะฮะถึงได้เกียร์ออโต้ ห้า สปีด
ใช่ครับ
นะฮะเป็นรถแรงเป็นรถสปอร์ตแบบ เอ็น เอ จาก AMG นะฮะแล้วเป็นเกียร์ออโต้ด้วยขับสบาย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ความสบายที่มาพร้อมความแรง
โอ้โหนี่ขับสนุกอย่างแน่นอนเดี๋ยววันนี้ลองขับให้ดูนะครับ
<laughs> อ่าครับ
รถคันนี้ส่วนใหญ่ประวัติเป็นยังไงครับเจ้าของหลังจากย้ายเสร็จ
คือคันนี้เนื่องจากเจ้าของเนี่ยก็เป็น collector ท่านหนึ่งในเมืองไทย
อ่า
รถก็จะเยอะมากก็จะวนๆใช้นะครับ
ครับ ครับ
ก็คันนี้ส่วนมากก็จอดแล้วก็วนใช้แค่แบบ อาจจะสองสัปดาห์ครั้ง
โอ้โห
ใช่ เพราะว่าผมเห็นน่ะ วนออกมาน้อยมาก
ฮะ
ครับ ไม่เพิ่งจะแสนกว่า
โอ้โหจอดมากกว่าวิ่ง
<laughs> จอดมากกว่าวิ่ง
นะไม่เผลอๆผสมกับเครื่องเดิมด้วยเพราะชุด
ใช่ใช่
ซีสามหก ที่เอามาใส่เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าใส่เข้าไปตอนไมล์เท่าไหร่
อ่าใช่ใช่แต่อันนี้รู้สึกมามาทั้งใหม่ครับพี่หลาม
อ๋อใส่ไมล์มาด้วย
มาทั้งคือคันนี้มัน complete มาแบบยกทั้งระบบ
อ๋อ
เอาของเก่ารื้อออกไปของใหม่ใส่เข้ามา
แสดงว่ามันเป็น แสดงว่ามันเป็นตัวเลขของไมล์ของ ซี สามหกเลย
ใช่ครับ ของเครื่องตัวนี้เลยก็เรียกว่าวิ่งน้อยมาก
อ๋อโอ้
แล้วก็
โอ้
คันนี้แอบมีความพิเศษ
ฮะ
จริง ๆแล้ว
ครับ
ซี สามหก เนี่ย ล้อแม็กจะได้ล้อ สิบเจ็ด
ครับ
สิบเจ็ด นิ้ว แต่คันนี้เป็นชุดแต่งที่เป็น AMG เอส พี ทูเป็นล้อขนาด
ฮะ
สิบแปด นิ้ว หน้ากว้าง
อัปเกรดขึ้นมาหนึ่งนิ้ว
ใช่ครับ ข้างหน้าหน้ากว้าง แปด นิ้ว ข้างหลัง เก้า นิ้ว ใส่ยางต่างไซส์
นี่นะฮะ
อ่า ตรงรุ่นตรงรุ่น
กับ กับรายละเอียดรอบคันที่เป็น ซี สามหก แบบครบๆนะฮะแม้แต่ลายล้อ
ครบครับคันนี้
เอส ที สอง ตัวนี้ยังตรงรุ่นเลยนะ
ตรงรุ่นครับ ตรงรุ่นตรงปีตรงยุคอ่า
อ่า อ่าแต่ไม่ตรงขนาดเพราะเราอัปเกรดขึ้นอีกหนึ่งนิ้ว <laughs> เราได้ล้อหน้ากว้างหลัง
ใช่ ได้ความหล่อขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้ว
หลังกว้างด้วย
หน้าหน้าอ่า หน้าเล็กหลังใหญ่อ่าตรงตรงกับขับหลัง
อ่านะฮะ
ขับหลังก็ต้องแต่งสไตล์นี้ หน้าเล็กหลังใหญ่
สภาพโดยรวมเป็นไงครับ
อ่า คันนี้เนี่ย สีอาบน้ำมาแล้วนะครับ
อ่า
อาบน้ำมาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยใช้สี ทู เค
ครับผม
นะครับ ก็ข้างนอกเนี่ยเรียกว่าสีอะเรียบร้อยดีทุกอย่างเลย
สีเรียบร้อยดีตีค่าสีไปเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ใช่
นะฮะจะมีที่ทรุดโทรมตามกาลเวลาก็คือตามขอบยางขอบประตูพวกนี้ส่วนที่เป็นสีดำมันจะดูซีดๆนิดนึงมือจับประตู
อ่า ใช่ครับ ใช่ใช่
อันนี้เรียกว่าเก่าตามกาลเวลา
ใช่ตามสภาพ
นะครับ นะฮะแล้วก็ตัวสีเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าเจ้าของรถเนี่ยเป็นเจ้าของอู่สี ทำสีเองเลยเพราะฉะนั้นเขาทำดีอย่างแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับผมก็มีทั้งอู่สีอู่เครื่องเลย
นะฮะ มีซันรูฟ
มีซันรูฟตรงรุ่นบอกว่าเนี้ยตรงรุ่นเลย
อ่า นี่นะฮะกับชุดแต่งรอบคันที่เป็น C สามหก แท้ๆเลยนะครับพามาดูช่วงท้ายคันนี้สักหน่อยนะครับหลังจากที่เขาแปลงร่างเป็น AMG C สามหกแล้วสิ่งที่เราได้เพิ่มมาก็คือโลโก้
ครับ
C สามหกนี่
อ่า โลโก้ เอ เอ็ม จี
อ่าถ้าคุณเห็นเบนซ์คันไหนที่เป็นตัวเลขสองตัวเนี่ยให้รู้เลยว่ามันไม่ใช่ธรรมดา
อ่า อ่าอย่าไปดันนะอย่าไปเผลอดันนะครับ
ถ้าตัวเลขสามตัวนี่คือตัวปกติ
ใช่
นะฮะกับไฟท้ายนี่คือไฟท้าย AMG ครับ
<laughs> อ่า
ลมดำครับนี่โอ้โห สภาพไฟท้ายมีแตกรายงานนิดนึงตามอายุเขานะ
ตามอายุครับ
นะฮะแล้วก็ไม่อยากจะบอกเลยว่าถ้าคุณจะหาของใหม่ไปเบิกเนี่ย
ได้
ไม่อยากคิดเลยว่าราคาเท่าไหร่
<laughs>
ไปหากันเอาเอง
ครับ
นะฮะหางหลังไม่แน่ใจคันนี้ผมว่าหางหลังเขาเอาของแต่งอื่นมาใส่ เพราะเท่าที่จำได้ผมไปดูในข้อมูลใน
อ่า
Google มาเนี่ย C สามหก มันไม่มีหางหลังแบบนี้
ไม่มีหางใช่ไหมครับอ่าอันนี้น่าน่าจะใส่ทำทรง
อ่าไม่มีหางหลังแบบนี้ ใช่นะครับกับความเป็น C สามหก AMG ก็คือคุณจะได้ชุด บังโคไอ้กันชนหน้ากันชนหลัง
กันชน กันชนอ่า
นะฮะชุดกันชนหน้ากันชนหลังสเกิร์ตข้างนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องเบรกลืมพูดไป
อ่า
เบรกเนี่ยพอเป็น C สามหก เนี่ย
ครับ
AMG ก็ใช้วิธีว่าไปเอาเบรกของ Mercedes-Benz รุ่นใหญ่ๆ
อ่า
อย่างพวกดับเบิลยู หนึ่งสองสี่
ครับ
นะฮะไปเอาหนึ่งสองสี่ไปเอารุ่นที่เป็นเครื่อง วี สิบสอง
โอ้
เอาเบรกของ วี สิบสอง มาใส่เบรกหน้า
คาลิเปอร์เบลเลอร์
อ่า
อ่า
ก้อนเบรกใหญ่ๆเลยแต่อันเนี้ยล้อมันบังนะดูไม่เห็นหรอก
ใช่ใช่
แล้วเบรกหลังก็ไปเอาพวกเครื่องรุ่น วี แปด เอาเบรกของตัวนั้นมาใส่
อ่า
ก็ได้ประสิทธิภาพดีละ
อ่า
อ่าเนื่องจากมันเป็น AMG ในยุคแรกๆมันก็ต้องมีการเล่นแร่แปรธาตุผสมของเข้ามาขนาดตัวเครื่องอ่ะยังไม่มีสัญลักษณ์
ใช่ใช่
AMG เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูว่าเครื่องเนี่ยยังไม่มีโลโก้
ครับ
AMG เลยเป็นเครื่องเบนซ์รุ่นอีกรุ่นหนึ่ง
อ่าครับ
เอามาดัดแปลงใส่นะฮะ ถ้าเราอยากรู้ว่าคันนี้เอาตัว AMG C สามหก มาจากไหนเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมเปิดฝาท้ายมาแล้ว
ปึ๊บ
นะฮะคุณผู้ชมมาดูครับมาดูครับ นี่ครับมีโลโก้ AMG อยู่ตรงนี้แล้วก็มีตัวหนังสือญี่ปุ่น
อ่า
แสดงว่ารถคันที่เอามาย้ายของเนี่ย
ครับ
มาจากญี่ปุ่น
เอาเข้ามาทั้งคันอ่าเอาเข้ามาตัดเข้ามาทั้งคัน
นี่
อ่า
นะฮะแล้วก็มาย้ายของแล้วก็ใส่ชุด part พวกนี้เข้าไปมีหลักฐานหลงเหลืออยู่ตรงนี้
แต่วันนี้ย้ายย้ายมาทุกชิ้นจริงๆนะครับเนี่ย
นี่ ใช่ใช่แม้กระทั่งท่อท่อไอเสียยัง AMG อ่ะ
อ่า
เอ อเรียกว่ามาแบบครบๆเลยนะฮะยกเว้นหางหลังนี้อ่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดู เครื่องข้างในกันแล้วก็รถคันนี้ดูแล้วเราตรวจสอบให้แล้วสอบถามประวัติให้แล้ว
ครับ
ไม่มีเฉี่ยวชน
ไม่มีครับก็เขาก็เลือกโครงสวยมาทำอ่า
ครับผม นี่
อันนี้ก็
สภาพดี
สภาพดีครับ
เดี๋ยวให้น้องศิลป์เปิดฝากระโปรงให้ดูหน่อย
ได้ครับ
มาเลยครับ ปึ้งนี่นะฮะต้องบอกก่อนนะครับว่าฝาภายในห้องเครื่องเนี่ยรถคันนี้เป็นรถบ้านเดิมๆที่ยังไม่ได้ชงนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นสภาพห้องเครื่องเขาเนี่ยอาจจะสกปรกเขอะเลอะเทอะนิดนึงเพราะเจ้าของเขาไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ครับก็จะมีฝุ่น
จอดเลย แห้งๆเลยรถบ้านแห้งๆคุณสามารถดูสภาพได้เลยนะฮะ
ครับผม
นอกเหนือจากความสมบูรณ์ของเครื่องเนี่ยคุณดูได้เลยว่ามีอะไรรั่วไหม
อ่าใช่
นะฮะ แล้วถ้าตัดสินใจซื้อแล้วอยากให้สินชงให้มาเอี่ยม
ครับ
ไม่ยากครับทำให้ได้
ทำได้ไม่ยากครับ
ทำให้ได้นี่นะฮะนี่คือเครื่องตัวที่เป็น ซี สามหก
ใช่ครับเครื่องสี่สามหก
นะฮะก็คือ หน้าตาเครื่องยนต์มันเนี่ยถ้าคุณมี อี สามสองศูนย์ คุณไปเปิดเครื่องยนต์ของ Benz อี สามสองศูนย์ ดูคุณจะเห็นว่าเครื่องตัวเดียวกันเลย
แฝด แฝด ฝาแฝด
มันคือเครื่องบล็อกเดียวกันเลยแต่เอามาขยายความจุเอามา
ใช่ครับ
modify ภายในนะฮะทำให้มันได้พลังมากขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้าแล้วก็ขับสนุกมากๆเป็นแบบ เอ็น เอ มีของแต่งเล็กน้อยเนี่ยมีท่อ
อ่า
ไอ ดี เป็นคาร์บอน
เป็นคาร์บอน ใช่ครับ คันนี้ก็จะมีพวก
<laughs> มีแถมมานิดนึง
อ่ากาบประตูก็มีคาร์บอน แต่งอยู่เป็นทิมๆอยู่นิดนึงครับ
อ่า นี่นะครับขายอยู่เท่าไหร่ครับสินบอกราคาครับ
คันนี้เนี่ย อ่า ขายอยู่ ห้าแสน บาทครับ
อ่า
ครับผม
นะฮะ ห้าแสนถ้วนเลย
ถ้วนเลยครับ คันนี้ ห้าแสน ถ้วน
ห้าแสนถ้วนเลยใครสนใจติดต่อน้องสินจาก Car Addict ได้เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรไว้ตรงนี้
ๆได้เลยครับ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองขับดูว่า AMG ซี สามหก สองร้อยแปดสิบ
อ่า
แรงม้าขับดีแค่ไหนขับสนุกแค่ไหนแล้วสภาพในปัจจุบันนี้ อะไรที่ยังต้องดูแลบ้างอะไรที่ยังทรุดโทรมไปบ้าง
ใช่ ครับ
นะครับไปลองขับดูครับ อ่าเราขึ้นมาลองขับ เจ้าตัว Mercedes AMG ซี สามหก นะครับคันนี้ไม่ใช่ C Class ธรรมดานะครับเป็น ซี สามหก เดี๋ยวเราไปลองขับกัน เพียงแต่ว่าตอนเราถ่ายอยู่เนี่ยตอนนี้มันเย็นแล้ว ไม่รู้จะมีถนนโล่งๆให้ลองไหม รถแบบนี้นี่ต้องลองบนถนนโล่งๆนะครับไม่สามารถลองบนถนน รถติดๆได้ไม่มีประโยชน์
ใช่ครับ
นะฮะ เท่าที่ลองสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะ
ครับ
เครื่องสตาร์ทโป๊ะชึ่งเลยนะทีเดียวติดเลย
อ่าใช่ใช่
อ่ากับอายุรถเนี่ยนานขนาดนี้เนี่ยผมว่าสตาร์ทขนาดนี้ได้เนี่ยดูดูดูมีแววดี นะฮะดูดีนะฮะ
สาม สามสิบปีนี่คือขึ้นขึ้นแท่นรถ classic car ไปละเรียบร้อย
สามสิบปีนะฮะเดี๋ยวเราจะลองขึ้นทางด่วนดูนะฮะ
อ่า
ความ ความเป็นภายใน เอ เอ็ม จี มันมีชิ้นไหนที่บ่งบอกบ้างไหมครับสิน
จริงๆก็จะมีหน้าปัดครับ
หน้าปัดเนาะ
อ่า หน้าปัดจะมีโลโก้เลยครับ เอ เอ็มจีพร้อมมาตรวัดความเร็วที่
อุ้ยใช่ใช่
สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่า
ว้าวนี่ คุณแพนไพบูลย์พงษ์เนี่ยเขาเขียนไว้ในไทยรัฐนะเป็นบทความเมื่อประมาณเดือนกันยายนปีที่แล้วนะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเคยขับรถรุ่นนี้นะแต่ไม่ใช่คันนี้
อ่า
เคยวิ่งอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คันนั้นต้องปลดความเร็วล็อก
อ่า
แล้วนะฮะ นะฮะ ยิ่งคันนี้มาจากญี่ปุ่นด้วย ถ้ายังใช้กล่องเดิมอยู่เนี่ย อาจจะไม่ได้นะ
อ่าร้อยร้อยแปดสิบนะฮะญี่ปุ่น
<laughs> ต้อง ต้องปลดความเร็วลงนะฮะ ไอ้กระจกลงอยู่นี่โอ้โห
<laughs> ตรงนี้ครับใช
พอเป็นเบนซ์เนี่ยต้องหาที่ลงนิดนึง
่
กระจก เดี๋ยวเราต้อง easy pass เข้าไป เครื่องยนต์ดูปกติดีครับ ดูไม่มีอะไรน่าห่วงนะครับ ไม่มีเสียงดัง เสียงท่อ เอ เอ็ม จี ที่ย้ายมาใส่คันนี้มีเสียงนิดๆเนาะ
นิดนิดพอพอพอเป็นกิมมิคกรุบกริบ
นี่ อ่า พอเรากดขึ้นมาเลยรอบไปสัก สามพัน รอบเนี่ยนะฮะ เจ้าเครื่อง วี หก ตัวนี้ถึงจะสำแดงเดชนะฮะ เดี๋ยวลองคลิกดาวดู
เป็น หกสูบแถวเรียงครับพี่
หกสูบแถวเรียง
อ่า
อ่า นี่นะฮะ สามพัน กว่ารอบขึ้นไปก็จะเริ่มทำงานนะครับ ยางมีอาการเล็กน้อย
ใช่ครับ
แล้วบอกเรื่องยางก่อนเลยไหมคันนี้
อันนี้อันนี้เป็นยางวินเทจครับข้างข้างหน้าหกปีเอ้ยข้างหน้าเจ็ดปีข้างหลัง
รถคันนี้เป็น
เก้าปีหรือยังไงนะฮะ
<laughs> ยางวินเทจคือยางเก่ายังไม่ได้เปลี่ยน
ยางวินเทจ ใช่ครับ
เจ้าของเขาไม่ค่อยได้ขับ
ใช่ส่วนมากจอดใช่ครับใช่
เขาก็เลยไม่ได้เปลี่ยนยาง นะฮะ ซื้อไปเนี่ยใครซื้อคันนี้ไปอันดับแรกคุณเปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยางก่อน
หรือคุณอาจจะต่อรองกับเจ้าของก็ได้ว่าถ้าไม่ต่อราคากัน
อ่า
หรือจะต่อราคากันเท่าไหร่ก็ตามแต่สุดท้ายสุดท้ายแล้วคุณอาจจะขอว่าอ้าวขอยางใหม่หนึ่งชุด
ใช่ อ่า
นะฮะ ก็เป็นส่วนต่อรองที่ดีนะฮะก็ถือว่าเป็นส่วนที่ดี
ใช่ครับเจ้าของ เจ้าของใจดีฮะคุยง่าย
ครับนะฮะ พอเลย สามพัน รอบไปเนี่ยนะฮะ รถคันนี้จะขับสนุกมากๆ
<laughs> ใช่
เพราะว่ากำลังเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบ แรงม้าเขาเนี่ย มันจะวิ่งดี
ทอล์กทอล์กดีนะครับคันนี้
นะ torque ดีแตะเป็นมามาเป็นไป
แรงบิดดีมาก
แล้วเป็นรถตีนปลายแบบสุดๆนะฮะ
อ่า
เหยียบกันยาวๆ เดินทางกันยาวๆ ลากยาวๆ เรียกว่าพาทัวร์
ใช่ใช่ไป
<laughs> พาทัวร์ออกทะเลได้เลยคันนี้
ไปได้แบบเหมือนพละกำลังไม่มีที่สิ้นสุด
<laughs> ใช่ นะฮะ
เข็นกวาดไปได้เรื่อยๆมากๆคันนี้
นี่ ไปได้แบบยาวๆ นะฮะ นี่ ผมลองคลิกดาวดูนะครับ โอ้โห ใช้ได้เลย วิ่งดี วิ่งดี นี่ โอ้โห นี่ขนาด เอ็น เอ เนี่ย
อ่า
โอ้ย ดึงดีมากนะครับ กับอีกอันหนึ่งที่คนที่ซื้อไปต้องทำเลย พวงมาลัย
ใช่ใช่
ผมว่ายอยพวงมาลัยเนี่ย ระยะฟรีเยอะเกินไปแล้วนะฮะ
อ่ามีระยะฟรีที่น่าจะต้องเก็บงานนะครับ
ใช่ นะฮะ เยอะ เยอะไปละ นะฮะ ต้อง ต้องดูแล
ซึ่งซึ่งราคาตรงเนี้ยเจ้าของเขาก็เปิดไว้เพื่อให้คนที่ซื้อไปเนี่ยไปเก็บงานต่ออ่า
อ่า คือเราต้องบอกตามตรงในคลิปนี้เวลาคุณดูผ่านวิดีโอคุณจะดูไม่ออก รถคันนี้ไม่ได้สภาพเนียบมาก
ใช่ครับ ใช
นะฮะ
่
มันไม่ได้กริปทั้งคัน
ครับ
เนื่องจากเขาเจ้าของทำมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้
ใช่ใช่
มันก็อยู่ในสภาพที่ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบมาก เพราะฉะนั้นคุณต้องเอาไปเก็บเพิ่มนะฮะภายในก็มีเก่ามีริ้วรอย
อ่า ใช่
มีรอยแตกนะฮะมีรอยยับย่น
มีรอยแตกของลายไม้เริ่มร่อนอะไรนะครับก็เป็นเรื่องที่ต้องเอาไปเก็บงานกันซึ่งเขาก็ได้เผื่อ
ใช่ นะฮะ ใช่ เผื่อไว้แล้ว
ราคาเนี่ยเปิดต่ำไว้เพื่อที่ว่าคนนำไปใช้งานต่อจะได้มีเงินไปเก็บงานต่อได้นะครับ
อ่า อ่าปกติรุ่นนี้ ถ้าขายกันอยู่ในโลกออนไลน์ตอนนี้ สินเคยเห็นมาราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ก่อนหน้านี้มีมีจบไปห้าห้ากลางๆ แล้วตอนนี้มีสีเดียวกันเปิดกันอยู่สักหกหกต้นต้น
หกต้นต้น
หกต้นต้นค่อนกลาง
อ่าแต่ต้องไปดูสภาพคันนู้นอีกทีหนึ่งคันนู้นเปิดมาสูงขนาดนี้อาจจะสภาพดีมากอาจจะกริปมาก
อ่า ใช่ใช่ อ่าก็ต้องต้องลองไป
ใช่ไหมครับ ต้องไปดู
ลองไปดูใช่ลองไปเปรียบเทียบดูแต่ว่าล้อจะไม่เหมือนกันคันนั้นจะเป็นเหมือนล้อไม่ไม่ไม่ตรงโมเดลเท่าไหร่
ต้องไปเปรียบเทียบดู อ่า อ่าล้อไม่ตรงกับตัว ซี สามหก ตัวนี้ล้อตรงเลยแต่ได้ขอบสิบแปดด้วย
ใช่ อันนี้ตรงใช่ครับใช่เป็นลายเดียวกัน
นะครับ สิ่งที่คันนี้ที่คุณจะต้องปรับปรุงนะครับนอกจาก cosmetic ภายนอกภายในนะครับ อ่าเอา cosmetic ด้วยก็ได้
อ่า
นะฮะสีเนี่ย พอใช้งานต่อได้ไม่ต้องทำใหม่
ใช่ใช่
แต่คุณไป fitting พวกกันชนหน้ากันชนหลังใหม่ นะไปไป
อ่านิดนึง
fitment กันชนหน้ากันชนหลังให้แนบสนิทกว่านี้มันจะสวยถอดหางหลังออกถ้าถ้าอยากได้ตรงรุ่นจริงๆนะครับเสร็จแล้วภายในเนี่ยคุณมาเก็บ
อ่า ใช่ใช่
detailing ภายใน
อืม
เอาให้มันสะอาดเอี่ยมขึ้นมาขจัดกลิ่นสักหน่อยนะกินมีกลิ่นเก่า
อ่านิดนึง
ปกติลายมงลายไม้ถ้าไม่ชอบเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ครับ
นะครับกับตัวเครื่องยนต์แทบไม่ต้องทำอะไรนะผมว่านะ
อ่าเครื่องยนต์ผมว่ายัง
เครื่องยนต์แทบไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้แอร์เย็นนะฮะทุกอย่างทำงานดีนะครับ
โอเคอยู่ แอร์เย็นแอร์เย็น
เปลี่ยนยาง
อ่าเปลี่ยนยาง
<laughs> เรื่องแรกเลย
เปลี่ยนยางแล้วก็ทำทำพวงมาลัยสักนิดนึง
ซ่อมยอยพวงมาลัย
อ่าระบบ
อ่า
ควบคุมนิดนึง
ลองใช้ชุดซ่อมดูสักชุดหนึ่งกับชุด rack พวงมาลัยของเขานะฮะสุดท้ายออกมาเนี่ยคันนี้น่าจะขับสนุกคันหนึ่งเลยนะครับ
ใช่ครับใช่
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มาดีเลยนะครับเรามีโอกาสลองทางตรงบนทางด่วนสั้นๆนะครับเนื่องจากมาถ่ายกันตอนเย็นแล้ว
อ่าวันนี้เย็นนิดนึงฮะ
เนาะ ก็เลยอาจจะไม่ได้แบบว่าลองกันยาวๆให้ดูนะครับ คงไม่สามารถไปลองขับแบบสองร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบคุณแพนได้ <laughs> กับยางแบบนี้
อ่า อันนี้อันนี้ยางยางไม่อนุญาต <laughs> ยางไม่อนุญาต
ยางแบบนี้ไม่กล้าขับด้วย
<laughs> เออยางไม่อนุญาตนะฮะคันนี้
ตอนผมดึงรอบสูงๆเนี่ย สี่พัน กว่ารอบแล้วเป็นโค้งนิดๆบนทางด่วนเนี่ยมีอาการหวิวนิดๆหวิวนิดๆไม่รู้ไม่รู้ออกทั้งคันหรือท้ายออก
ออกออกนิดนิดนะฮะออกนิดนิดใช่ใช่ อ่า
มีวิววิวนิดๆเพราะฉะนั้นเปลี่ยนยางก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปดูแลรักษาส่วนอื่นแต่ว่ามันก็เป็นรถที่น่าสนคันหนึ่ง
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
คือมันไม่ใช่ ซี หนึ่งแปดศูนย์ ธรรมดาไม่ใช่ C Class ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ธรรมดา
ครับ
แต่มันเป็น AMG C สามหก ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยตอนปีที่เขาผลิตเนี่ยทั้งโลกมีแค่ ห้าพันสองร้อย คัน
อ่าเป็น rare item นะ
แล้วก็ เมืองไทยมีขายนะ Mercedes ประเทศไทยเอามาขายด้วยนะ
อืม
อ่านะฮะตัวนั้นก็โหราคาซื้อในเมืองไทยตอนนั้นน่าจะหลายล้าน กับวันนี้เนี่ยราคาในสภาพนี้นะครับคุณมาดูตัวจริงติดต่อน้องสินอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าครับผม
ห้าแสนถ้วนตั้งไว้ตรงนี้
ใช่
เจรจาต่อรองกันนะฮะตกหลุมเมื่อสักครู่นี้มีเสียงก๊อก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 กุ๊กกุ๊กมีสั่นๆนิดนึง
ราคาเป็นเรื่องที่คุยกันได้ อ่า
ช่วงล่างผมว่าต้องปรับปรุง
เก็บอีกสักนิดนึง
อ่านะฮะ
ครับ
นี่ฮะช่วงล่างนะฮะแต่ดูลักษณะการตกหลุมแล้วเนี่ยโช้คยังไม่เป็นไร
อ่า
โช้คยังไม่เป็นไรนะครับก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่
คันนี้วิ่งมาไม่เยอะนะครับก็อันเนี้ยหน้าปัดย้ายมากับเครื่องเนี่ยหนึ่งแสนอ่าหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน
แสนสองแปด โอ้โห ก็ส่วนใหญ่จอด
ส่วนใหญ่จอด
นะฮะ
ทำมาจอด
สภาพเครื่องเนี่ยผมว่าดีนะฮะคุณคุณก็หมดห่วงไปอย่างหนึ่งคุณซื้อคันนี้คุณได้สภาพเครื่องที่สมบูรณ์แน่นอน
อ่า
นะครับมีอาการนิดๆหน่อยๆสินพอจะเปิดเผยได้ก็คือ เครื่องร้อนเนี่ยตอนเครื่องร้อน
อ๋อตอนเครื่องร้อนเนี่ยสตาร์ทสตาร์ทแล้วดับ
ครับ
สตาร์ทแล้วมันมันมันดับลงไปแต่ว่าถ้าจอดข้ามคืนเนี่ยไม่มีปัญหา
อ๋อ ไม่มีปัญหาตื่นเช้ามาโป๊ะชึ่งสตาร์ทชึ่งเดียวติด
ใช่ชึ่งเดียวติดใช่อย่างเมื่อกี้ที่เราจอดมีระยะเวลาพอเครื่องมันเย็นปุ๊บสตาร์ทชึ่งติดไม่มีปัญหาแต่ถ้าจอดสั้นๆอันเนี้ย
อ่า คือวิ่งมาแล้วมาจอดแล้วสตาร์ททันทีจะมีปัญหา
ใช่ ดับ
เนี่ยอาการคล้ายๆคุณสมรผม
อ่า
มันอาจจะเป็นว่าหัวฉีดมันซึมหัวฉีดมันหยด แล้วพอมันหยดลงไปบนหัวลูกสูบนั้นมันไปกองบนหัวลูกสูบ
อ๋อ ท่วมเหรอครับ
พอเราสตาร์ทอีกทีหนึ่งเนี่ย เอ เอฟ มันเปลี่ยนไง
อ๋อ
เอ เอฟ มันไม่สมดุลกับที่ในกล่องมันไว้มันก็เลยสตาร์ทติดยาก
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออผมผมผมว่าอาการคล้ายๆงี้
แต่ถ้าเบิ้ลไล่ๆหน่อยหายนะอ่า
อ่าแต่ถ้าคุณจะเช็คนะคุณก็ไปเช็คดูในค่า เอ เอฟ ในกล่องก็ได้หรือว่าจะไปดูหัวฉีดก็ได้เอาหัวฉีดออกมา
อืม
test หน่อย ว่าว่าสเปรย์ดูแล้วเขาเวลาสั่งหยุดเนี่ยเขามีหยดมีซึมไหม
อืม อ่า
นะฮะ ถ้าไม่มีหรือว่าอะไรเงี้ยก็แต่ผมว่าน่าจะมีอาการมันน่าจะฟ้องอยู่นะครับ
อืมอืมอืม คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ใช่น่าจะเป็นทรงเดียวกัน
<laughs> อ่า
นะฮะนี่ขับสนุกทางโล่งขึ้นมานิดนึงเราขับดู โอ้ย เสียงดีนะเป็นรถเกียร์ออโต้อ่ะคือขับใช้ชีวิตประจำวันได้อ่ะแล้วก็แรงด้วยอ่ะสนุกอ่ะ
เสียงมัน เป็นเป็น
เหยียบมันอ่ะ
เป็นหมาป่าในคาบลูกแกะเจอเจอกันความเร็วปลายถ้ามีถนนให้วิ่งวงเล็บ
โอ้โห ลอยฟ้าบางนานี่นะ
<laughs> โอ้
ไปชลบุรียาวๆนี่นะโอ้โหสนุก
แหลม
เปลี่ยนยางก่อนนะเปลี่ยนยางก่อน
แหลมแหลมแท่นวิ่งไม่ถึงห้าสิบนาที
เอ้ยเดือดเดือดยังเดือด
<laughs> ผม
อ้าวใครสนใจนะครับ AMG C สามหก
ครับ
ย้ายทั้งคันนะครับ
ใหญ่ทั้งคันมาจากคันเดียวกันอ่า
ติดต่อ ใช่ติดต่อน้องศิลป์จาก Car Addict ได้นะครับ
ครับผม
แล้วก็เหมือนเช่นเคย ช่วงหารถดีๆแบบนี้นะครับถ้าคุณอยากจะฝากขายรถคุณนะฮะคุณในที่นี้เนี่ยเป็นใครก็ได้นะ
อ่า ครับ ใช่ใช่
อ่าคุณจะเป็นรถบ้านเนี่ยเราก็รับเป็นสื่อกลางให้
รับหมดรับหมด ใช่ครับ
หรือคุณอาจจะเป็นเต็นท์เราก็รับเป็นสื่อกลางให้
ใช่
เราทำประชาสัมพันธ์ให้คุณได้นะครับทำให้ช่วยให้คุณขายรถง่ายขึ้นมีข้อแม้กติกานิดเดียวคือ
ต้องบอกหมด
รถ ต้องบอกประวัติและบอก
อ่า
อาการหรือทุกอย่างของรถคันนี้
ใช่ครับ
รถคันที่คุณจะขายมาทั้งหมดเคยชนตรงไหนเคยซ่อมอะไรมาบ้างปัจจุบันมีปัญหาตรงไหนบ้างเราต้องบอกให้หมด
อ่าเครื่องเป็นไรไหมเกียร์ช่วงล่างนะครับ
อ่า ครับ เพื่อให้ทุกคนที่ซื้อรถคุณไปเนี่ยเกิดความสบายใจ
ใช
นะฮะเพราะฉะนั้น
่
ติดต่อมาได้นะครับติดต่อที่น้องศิลป์เลย Car Addict ขึ้นเบอร์โทรให้ตรงนี้
ได้ครับ อ่า
นะฮะแล้วติดตามรับชมช่วงหารถดีๆของรายการเราในสัปดาห์ต่อไปครับ
ได้ครับ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแหมเมื่อกี้เพิ่งเลี้ยวอยู่
อ่า
<laughs> ปล่อยพวงมาลัยไม่ได้
<laughs>
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ